มันกำลังทำอะไรสักอย่าง มันกำลังให้ คล้องสร้อยอะไรสักอย่างทุกคน
ทำไม ทำไม อยู่ยะ ตัวบดะ ตัวดะอ้อมเลยลง เยมันฮิเกทอง เกทอง เกทอง และ เยี่ยงยะ เกทองชินอง
สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะ และตอนนี้ก็ผมขอถ่ายต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมพาน้องชายมา เยี่ยมหาคนบางบทหรือว่าคนจากเมืองลับแล แล้วตอนแรกผมจะกลับแล้วทุกคน ไปมาคิดได้ว่าวันนี้จะพาน้อง ไปเยี่ยมหาลุงเลี้ยงผีหน่อยไหนๆเราก็มาถึงนี้แล้วกินนะ
ใช่
ไหนๆเราก็มาถึงนี้กันแล้วทุกคนก็เดินอีกสักพักหนึ่งก็จะถึงจุดที่ลุงเลี้ยงผีอยู่ ก็เลยคิดว่าเพื่อไม่ให้เสียเที่ยวแล้วก็อยากพาน้องมาเยี่ยมหาลุงด้วยเพราะว่าน้องผมก็ เคยเห็นลุงเลี้ยงผีมาก่อนแต่ว่าตั้งแต่ <coughs> ลุงฟื้นขึ้นมาหรือว่ามีชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะ น้องผมไม่เคยเจอเลย น้องก็เลยบอกว่าอยากเข้ามาเยี่ยมแล้วก็ อยากจะเข้ามาแบบว่า หาสิ่งดีๆกับตัวเองทุกคน เพราะว่าน้องผมก็เหมือนจะโดนฤาษีทักมาว่า เจอสิ่งไม่ดีอาจจะมีสิ่งไม่ดีเงี้ยทุกคนก็เดี๋ยวจะ พาน้องไปหาลุงเลี้ยงผีเผื่อลุงเลี้ยงผีจะมีแนวทางช่วยหรือว่า ให้น้องแบบแก้ไขอะไรได้บ้างทุกคนเพื่อให้ ไม่มีเรื่องของสิ่งชั่วร้ายเข้ามาวุ่นวายกับน้องทุกคนนะ ก็ฝากพี่ FC ดูคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ทีทุกคนนะ แล้วก็ น้องผมก็ยังมีเรื่องเครียดอยู่เรื่องที่ชาวลับแลบอกว่าอยากจะให้น้องผมเข้าไปแบบว่า เป็นคู่ครอง
มันเป็น
ให้กับ คู่มั่นก็ได้ทุกคนกับลูกสาวของเขาทุกคนน้องผมก็เครียดทุกคนไม่อยากจะเข้าไปข้างในยังไงทุกคนนะไม่อยากจะเข้าไปอยู่ข้างในนั้น
สาว
ไปพี่เดินทางไปหาลุงเลี้ยงผีก่อนเรื่องที่คนบางบทหรือว่าคนลับแล ให้ คำถามมาค่อยว่ากันนะกินนะ ค่อยกลับไปคิดอีกทีนึงแล้วกลับมาให้คำตอบเขาอีกครั้งหนึ่งทุกคน ไปเดินทางกันดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้กำลังเดินทางนะครับผมน้องผมมาเดินตามหลังนะเพราะว่าน้องไม่เคยมา ผมต้องเดินนำทางน้องไปพี่ก็เดินตามร่องห้วยที่ขึ้นไปครับผมก็ถึงจุดหมายแต่ว่าอาจจะไกล หน่อย แล้วก็ช้านิดนึงเพราะว่าระยะทางที่เราไปก็ ลำบากพอสมควรเดินทางก็ลำบากพอสมควรแล้วก็เป็นหน้าผาเป็นหินต้องปีนบางช่วงนะทุกคน ไปปะเก็ต
ไป
เอาเรื่องกันนี้ ก็ไม่รู้ว่าลุงเลี้ยงผีจะ ยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าแต่ผม <coughs> มาก็เพราะว่า ชาวบางบทบอกว่าลุงยังอยู่ข้างบนนะ เขาบอกผมมาว่า ลุงเลี้ยงผีหรือว่าลุงที่เรารู้จักนั่นแหละทุกคนก็รู้จักกันดี ยังอยู่ที่เดิมที่ผมไปเยี่ยมหาวันก่อน ไปไหมกิด กิดดูดิดูน้ำตรงนี้ดิ น้ำเส้นนี้มันไหลมาจากข้างบน
ลองหู
สวยนะ ดูดิทุกคน มันไหลมาจากข้างบนนะทุกคน เฮ้ย ได้ยินเสียงปะ
อย่างไรล่ะอยู่ท้องเลย
ไป น่าเสียงลุงเลี้ยงผีทุกคน พูดคำว่าเหยียดท้องเหยียดท้องภาษากะเหรี่ยงแปลว่าขึ้นมาขึ้นมาแปลว่าเขารู้ว่าผมมาดิทุกคน
เรามาใช่ปะ
เขารู้ว่าเรามากิด มา ตามมานะ ลุงเลี้ยงผีพูดคำว่าเหยียดท้องขึ้นมาภาษากะเหรี่ยง เฮ้ยกิด นี่จะให้ดูอย่างเงี้ย
นั่นคืออะไร
มันเกิดตามรากไม้ต้นนี้ไหม
ต้นไทรเหรอ
ต้นโพมั้
อ๋อต้นโพ
งต้นโพ
โพมีอยู่ในป่าด้วยนะ
มีไหลมาอยู่น้ำไหลมาตามรากสวยมากทุกคนดูดิธรรมชาติสร้างขึ้นมาทุกคน ให้เป็นแบบนี้แล้วก็เกิดความงดงาม มาคิด ไปเปล่า นี่ต้องปีนหน้าผาอย่างนี้ ต้องปีนหินตรงนี้หน่อย
ไม่ปีนด้วยเหรอ
ตรงนี้มีที่พักใครไม่รู้กิดเหมือนจะเป็นที่พวกคนแบบปฏิบัติธรรมหรือเปล่า พวกฤาษีมาปฏิบัติธรรมในป่าหรือเปล่าเนี่ย
ลองมีที่นั่งด้วยอ่ะ
สวยนะ มาไปครั้งแรกใช่ไหมที่นี่
ใช่
ถือกล้องให้หน่อยเดี๋ยวกูต้องปีนไปก่อนเดี๋ยวมึงค่อยส่งมากล้องมาให้กู ปีนตามกูไปนะ
ทั้งเลย
เดี๋ยวก็ดูนี่ไงเดี๋ยวปีนดูก่อน ใกล้ถึงแล้ว อดทนหน่อย มากล้องมา ขึ้นมาตามมา โอเค ไปพี่
วิ่งมาเนี่ย
ใกล้ถึงจุดที่ลุงเลี้ยงผีอยู่แล้วกิด นี่ กินนะกินนะ คน ลุงนั่งอย่างนี้ทุกคน
เฮ้ย
เจอไหม มึงโจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีน้ำไหลเยอะข้างล่างมีน้ำไหลตรงนี้มีน้ำไหลอยู่แต่น้ำไปไม่ถึงเลยมันจบแค่นี้ มันลงดินหมดเลยเดี๋ยวมา มันจบแค่นี้มันไม่ได้ต่อข้างล่างแล้วไปให้คุณลุงก่อน ไปกราบไหว้คุณลุงก่อน มึงโจอังมีอ่ะมึงโจ
โอ้ย
ถามลุงกินข้าวยังเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วทุกคนไปกิน อย่าเอาขาไปแช่น้ำนี่นะ
เย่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 
เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ย พี่ผมขอตั้งกล้อง มุมนี้ทุกคนผมกับน้องจะเข้าไปไหว้คุณลุงหน่อย กินไปกินเดินตามหินไปก่อนเลยพี่ตั้งกล้อง ไป ไปนี้แล้วไปอยู่ตรงนั้นที่ตั้งนะ อย่าเอาขาแช่น้ำนะเดินเดินข้างบน โอ้ผมไม่
โย
พกของมาเพราะว่าผมเดินตรงขึ้นมาที่นี่ก่อนเลยนะคนนะหลังจากที่ไปเยี่ยมชาววังบัวเสร็จก็ขึ้นมาที่นี่ต่อเลย นั่งเงี้ยข้างข้างเงี้ยสเต็ปเนี้ย
โยโย
ลุงว่างั้นลุงอนุญาตให้นั่งไงก็ได้
ผมจีเออ
กราบไหว้ลุงด้วย
ไปแล้วโย ท้องโย คือมูโย
อย่ายังขึ้นหน่อยมาพี่ เดี๋ยวแค่จังเกวียงขึ้นหน่อยมึงจ่อ
คือมีเอาชื่อโย
โอ้โห
โยนะ อย่าพูดนะ
อย่าเพิ่มมึงจ่อ คนน้องถามว่าน้องผมชายผมน้องใช่ครับ คุณลุงเขารู้พี่
ใช่ยมาโยมาโย
มาเก้อมึงจ่อมาใช่เก้อ
พอละเดี๋ยวพอละนะ เออ ที่ชอบมันจะเกิดเธอ
เดี๋ยว
โยนะ อย่าพูดนะ
อย่าเพิ่มมึงจ่อ
เยอะใจยะ
ไม่ใช่นะ
จากกี่ภาษานะเยอะ
เขาบอกเลย
พี่ครับ
ดวงไม่ค่อยดี
เหมือนคุณลุงรู้นะว่าน้องผมเหมือนดวงไม่ค่อยดีพี่ ไม่เอามึงจ่อเดินเหรอ คุณลุงรู้พี่ว่าน้องผมดวงไม่ค่อยดีตอนนี้นะ
Bố mẹ đi mang chu mang chu mình đi đồ mang thu để thôi
เลี้ยงลุง
lòng đi lòng xạเลย
พี่ครับ คุณลุงบอกว่าเดี๋ยวจะพาน้องชายผมไปแช่น้ำข้างบนเป็นบ่อน้ำที่คุณลุง จะทำพิธีกรรมให้แบบว่าล้างสิ่งชั่วร้ายออกจากตัวพี่คุณลุงแกรู้ว่าน้องผมมีเคราะห์ร้ายอยู่นะตอนนี้ เหมือนแกมองออกเลยพี่ทั้งที่ผมยังไม่ได้บอกอะไรสักอย่างนะ
ยังอุปกรณ์แล้วอุปกรณ์ผมมีอยู่ด้วยบ่คุย
มันช่วยอ๋อมันลืมมาสิครับมันแย่กูกันนะ มันช่วยลืมมาลูกเขานะมันแย่กูพี่เอาไปยกเขานะ อ๋อมันช่วยลืมเท่าไหร่ปะลืมมาแย่กูกัน
มีปลาเลย
ทำกันครับ
มีปลาอยู่แล้ว
อืม
น้องอุปกรณ์แล้ว ที่จะทำให้ปล่อยบ้าง ยังนะ
ตัวที่อยู่ข้างมาข้างเจ๊เจ๊มา
บ่คุย ของคู่โอ้ตลอดละ
พี่ผมนั่งอยู่ผมไม่ได้เอาขาแช่นะผมพยายามเหยียบบนหินนะทุกคน ผมไม่เอาเท้าลงไปแตะเลย
อย่าไม่ซอคือเอาขวอย่าไม่ซอคืออย่า คือคุยเจ
นี่กำลังนั่งตาวางกระเป๋าไว้ก่อน
บ่รู้เอ๊ะเก็บไปสุดแล้ว
คือบอกว่าเอาล้างหน้าตาก่อนนี่ก่อน
บ่สรู้เอ๊ะมันสนนลองสรู้แล้วทุยดะ
ไปล้างหน้าตาอย่าเอาเท้าจุ่มลงไปนะไปเหยียบฝั่งนู้นนะเหยียบฝั่งนู้นนะเฮ้ย
เรียบร้อย
เอารู้ละแล้วมันจะพูดเกิดละ
ไม่อะไร
อืม
ใช่
ไปอ่ะ
เดี๋ยวมาเก็ต
ก็ตัวเลยเนาะ
มันจะได้อย่าพูดเกอะไรเดี๋ยวนะ
มันซอซักซักเด้อ โอ้กะยะ กงยองยะ
ผมขาว
นั่นแหละ นั่นแหละ
หอยนะหอยนะใบไผ่
ไม่ชอบปวด
โอ้ยยายยำจ้ะ
กองดองนี่ด้วย มันจะเอออยู่ตลอดละมั้ง
เฮ้ยดีขึ้นมากิน
Jabana dia enggak? Kuat macam macam beli gua pun kuat ah. Li ang kuat ah kuat.
ครับผม
Yang giang.
นน ลุงบอกว่าให้เรานั่งพักก่อนเราลุงจะเดินไปข้างบน ยี่ใหญ่มันก็ยี่ใหญ่อ่ะ
Mong kuat na gila.
คุณลุงบอกจะพาเดินไปข้างบนอีกประมาณครึ่งชั่วโมงพี่ ก็เดินไปเพื่อไปบ่อน้ำที่ก็คือจะทำพิธีกรรมให้ ไหวไหมกิ๊
ไป เยอะ
ดีขึ้นป่ะ
ที่เป็นมาเลย
Ba ya.
พอไม่กิ๊คุณลุงถามว่าเสร็จยังพอไหม
พอแล้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันนะทุกคนนะ
ที่จะไป
เออเราอยู่เหรอ
Kita macam oh.
ครับผม
กินเต็มตัว ทุกคนครับเดี๋ยวคุณลุงแกจะพาเราเดินไปตามป่าเพื่อไปหาบ่อน้ำที่แกบอกอะผมอาจจะต้อง หยุดการถ่ายก่อนแล้วก็ขอเดินทางก่อนแต่ถ้าไปถึงผมจะรีบถ่ายพี่ FC ดูอีกครั้งนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ขอรีบเดินทางไปสักครู่นึงก่อนทุกคนไป เดินตามคุณลุงไปเลยทุกคนนะตามป่าไปเลย ไป
Yo, không vô.
ถอยเอามึงจอ พี่ คุณบอกมาถึงแล้วทุกคนเฮ้ยกินบ่อน้ำสวยวะกิน
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
ที่ตอนนี้เราสามคนมาถึงที่คุณลุงพามานะ เป็นบ่อน้ำ เฮ้ยบ่อน้ำอะไรวะเนี่ย มันออกสีขาวๆทุกคนเจอปะ
Yo. Bang chong yo.
เฮ้ยสวยมากพี่ นี่ดูดิธรรมชาติมากอะ
Quá.
ครับ
Bang xiao. Tôi chỉ à.
แกบอกน้องผมถอดเสื้อแล้วถอดกางเกงทุกคนแกให้น้องผมลงไปแช่แน่เลย
Tôi mong lại vô.
นี่เป็นน้ำตกที่ผมโอ้โห มันย่อทั้งที่อ๋อโชว์กันนะ
Tôi cho cô. Tôi thấy giờ ya. Vô nữa. Nó phở lo, tôi buồn la nữa. Nó thấy đơ nữa.
เมืองบางบดนะ
Nó lẹ cáiผัดดูนะองค์หญิงองค์ราชา มีทางเจ้าอยู่แล้ว
โห
โยเอาที่เชื่อเจเอาที่
อ๋อ
เชื่อเจเอาที่โอมามันนะเอาที่โออยู่แล้ว
พี่ คุณลุงบอกว่าตรงนี้แหละเป็นจุดที่พวกคนบางบทจะใช้จุดในการรักษาตัว
lần này mà cái chữ là phá
อ๋อปีนึงจะมาแช่ครั้งนึงไงพี่
อยู่แล้วเอาที่สะ
ถือว่าผมกำลัง
โอ้เออเอาที่แกเจ้าอยู่แล้วเอาที่ทองไหนเด้อ
ได้บุญมากพี่ โอเค
คุณน้องครับ
ผมจะให้ พี่ดูผ่านกล้องผมไปนะผมจะตั้งกล้องไว้ให้พี่ดูนะครับผมว่าคุณลุงทำอะไรกับน้องผมยังไงบ้างทุกคนแล้วก็ให้เจอวิธีขั้นตอนของลุงนะ เจอมันทำอะไรสักอย่าง มันกำลังให้ ของสร้อยสักอย่างทุกคน
มือลอง มือลอง มือละจูอ่ะ บัวดา บัวกระเทอดะ มือลองอ่ะ นี่ ทำไม ไอ้ทำไม อยู่ยะ มือลงไว้โซดาโอ้มันจะมือลง มันไม่เป็นโซเอะ มันคลาลองโคโคมันต้องไปเลย เออ
นี่เมื่อกี้ ลูกขยะเจอ ยี่เนี่ยไม่จุดไหน
และ
กูก็ยังมาเยอะเยอะเยอะ
จูบดะ โซดาอ้อมเลยลง เยมันนี่เกทอง เกทอง เกทอง และ เยี่ยงยะ เกทองชินอง อยู่เบาๆอยู่ เยี่ยงยะ
ยังอยู่
นี่นี่นี่นะพูนะพูยืนละลงหมดละบ่คุย โอ้ย
พี่ครับ
ยังมาลงเยอะ
เอ้ยยังลองยังไม่จ่อจะพูดกับไว้อ่ะ พี่ครับ บอกว่าน้องผมได้ลงไปแช่ตัวน้ำเรียบร้อยทุกคนนะ ลุงบอกว่าอีกวันสองวันน้องผมก็กลับมาเป็นปกติจะไม่มีพวก สิ่งชั่วร้ายอะไรทำให้จะพวกของต่างๆก็จะหลุดหายไปทุกคนนะ เป็นไงกินดีขึ้นป่ะสดชื่นป่ะ น้ำเย็นไหมตรงนั้นลึกเหมือนกันนี่ว่ามึงแช่ทีมมิดทั้งตัวเลยอะ ขอบคุณคุณลุงมากที่ช่วยน้องนะทุกคนนะ นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่คนบางบทหรือว่าคนเมืองลับแลใช้ปีหนึ่งครั้งหนึ่งในการมาล้างสิ่งชั่วร้ายจากตัวพี่ ไม่คิดว่าจะเจอที่อย่างนี้สถานที่อย่างนี้ทุกคนนะ ตะลึงมากพี่บอกเลย ดีใจที่สุดเลย
บอกคูเลย ยิงอย่างพวก
โอ้โหนี่ธรรมชาติมากพี่ดิ
ไหน ไปตัวไหน 你说
ธรรมชาติมากเลยพี่
ต้องให้เราคู
ธรรมชาติมากทุกคนผมชอบมากเลย เดินมาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนี้คุณลุงบอกทุกคนก็ประมาณนั้นได้ทุกคนแต่ว่า ไม่คิดว่าเจอสิ่งอย่างนี้ทุกคนในป่าลึกแบบนี้ทุกคนดูดิ เป็นน้ำตกชั้นๆไปทุกคนดิ ถ้าช่วงหน้าฝนสวยมากทุกคนตรงเนี้ย
เนาะมันตัวมาถ่ายแล้ว
ทุกคนคุณลุงบอกคุณลุงจะกลับมาทุกคน
มาคุยแล้วหมดแล้วมันเหนื่อยเนาะ
ลุงบอกว่าเดี๋ยววันสองวันน้องก็หายทุกคนก็จะไม่มีพวก เคราะห์ต่างๆจะหายไปทั้งหมดทุกคน น้องมาแช่ตรงนี้ทุกคน มีน้ำจากไหลไปข้างบนไม่รู้ข้างบนจะเป็นไงบ้างอะผมไม่เคยขึ้นไปเลย คุณโจ้ อ๋อ ที่คุณลุงอะ
ไม่รู้เมื่อกี้ยังเดินอยู่แถวนี้เลยหายไปแล้ว
เอ้า คนหายมองน้ำตกทีคุณลุงหายไปทุกคน เอ้า ไปแล้วเหรอแล้วกินมันกลับถูกปะเนี่ย
อ๋อกลับทางนู้น
พอจำทางได้อยู่ปะ <laughs> ดีจำทางได้อยากขึ้นไปดูข้างบนมากทุกคนแต่ว่าวันนี้คงจะไม่ทันละคงรีบพาน้องกลับก่อน
เดี๋ยวไปทาง
น้องกินนะเราไปพักผ่อนนะยังไงดีขึ้นมา
ดีขึ้น
สดชื่นเลยดิ
อืม
โอเคพี่ยังไงก็ ฝากพี่ FC เป็นกำลังใจทีนะครับผม แล้วก็คิดว่าน้องผมก็น่าดีขึ้นเร็วๆนี้จากที่แบบมีความมองมัวๆนะหน้าตาไม่ค่อยสดใสลุงผีลุงยังผียังทักเลยท่านฤาษีก็ทัก นี่ถือว่า ได้ทำในขั้นตอนหนึ่งละ ล้างซวยออกจากตัว ขอบคุณคุณลุงนะ ขอบคุณสาธุสาธุสาธุทุกคนขอให้คุณลุงยังไงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแล้วก็อยู่ให้แบบช่วยเหลือเราแล้วก็ให้เราคอยแบบเป็นที่พึ่งให้เรา นานๆนะกินนะ โอเคพี่ผมกับน้องขอเตรียมตัวเดินทางกลับแล้วครับผม ถ้ายังไงต้องหาทางอีกว่าเรามาถูกทางกลับจะถูกทางเหมือนเดิมหรือเปล่า พอเมื่อกี้
อืม เดินทางกลับแล้ว
กลับบ้านกันทุกคน go